สวัสดีครับพี่พีนานาครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาพี่พีนานามาซุ่มปลานะครับ ผมก็ว่างนะครับวันนี้นะครับ ก็เลยมาซุ่มปลาเบิ่งว่าจะมีตัวไหมครับ ซึ่งหมายนี้ก็มีรุ่นพี่ๆเขาเจ้าก็มานะครับ มาหลายเทื่อนะครับ แต่ผมก็มาครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไม่มีนะครับ ซึ่งพี่ๆก็แนะนำนะครับว่ามีปลาเยอะนะครับหมายนี้ครับ ซึ่งวันนี้ผมผมก็มากับพี่คนหนึ่ง มานำกันสองคนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ยิงยิงถูกตัวหนึ่งนะโดนตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้มัดไว้ที่นี่นะครับ นี่ครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไซส์เล็กนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ยิงโดนตัวหนึ่งไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์เกือบเกือบโลน่าจะโลโลหนึ่งนี่แหละ อยู่นู่นนะครับ นู่นนะครับ แต่ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์นะครับ ไม่มีกล้องนะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่าย ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ถ่าย ถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่มีตังค์จะไปซื้อกล้องดีๆนะครับ ใช้แต่โทรศัพท์อย่างนี้นะครับ
โอ้
โอ้โห ไม่ก็
ไม่ได้แล้วครับ
สายหลุด เริ่มมาดูต่อนะครับ ซึ่งปลาก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ หมายนี้ถ้ายิงโดนมันก็ไปเกี่ยวนะครับ เกี่ยวต้องได้ลงเอานะครับ พี่คนหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าปลาไม่ขึ้นนะ พี่คนนั้นก็เลยขึ้น ขึ้นไปถ่ายอยู่ อยู่ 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 <laughs> อยู่เหนือเหนือวันนะครับ ผมก็รอนะ รอดูว่าปลาจะขึ้นไหมครับแต่ว่าไม่เห็นปลาขึ้นนะครับ ถ้าไม่เห็นปลาขึ้นละ ผมก็จะลงเอา ตัวที่ผมมัดไว้นะครับ เราก็จะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ น่าจะ สามโมงหาสี่โมงแรงนะครับ ก็ ใกล้จะค่ำแล้วครับผมก็จะกลับบ้านนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ได้สองแต้มนะครับ พอแค่นี้นะครับเตรียมเครื่องกลับบ้านกันนะครับ ขอบคุณที่มาเข้ามารับติดตามช่องของผมนะครับ
สรุปผลงานนะครับสวันสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ทำแต้มได้สองแต้มนะครับไซเล็กไซใหญ่นะครับ ไซนี้น่าจะ แปดเก้าขีดหรือว่าโลหนึ่งนะครับ ผมไม่มีผมไม่มีที่สร้างนะครับ ไซใหญ่ๆนะครับ วันนี้ผมก็เห็นนะหลายตัวนะครับ ไซ ไซโลกับไซโลโลห้านี่น่าจะมีนะครับ คือเกือบเกือบสองโลนะครับแต่ผมไม่ทันยิงนะครับ มันขึ้นเร็วจังเลยนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงเลยนะไม่ทันจริงๆครับ แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ทำได้สองแต้มนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมฝาก กดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ